ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้กันนะครับคันนี้เป็น Toyota Vios นะครับสวยใสกิ๊บเลย สีสันเงางามรอบคันแม็กสวยๆยางดอกหนาๆใช้ได้อีกยาว ใช้น้ำมันล้วนนะครับ ไม่เคยแก๊ส คันนี้เป็น Toyota Vios 1.5 E ครับ สีดำเดิมโรงงานเลยครับ รถปี 2004 เครื่อง 1500cc เกียร์ออโต้ใช้เบนซิน 91/95/e20 ได้ครับ ไม่เคยแก๊สครับ น้ำมันล้วนๆ กับราคาเพียง 79,000 บาทเท่านั้นเอง คุ้มๆครับ รถปี 2004 นะครับ สภาพดีเดิมโรงงาน เครื่องดี แอร์เย็นครับ เครื่องเกียร์สมบูรณ์ พร้อมเดินทางไกลได้เลย แอร์เย็นเพลงเพราะครับ ช่วงล่างก็ยังดีนะครับ กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบๆ สีสันสวยงามรอบคันตามนี้ครับ ไฟท้ายแต่งอย่างหล่อครับ หน้าเดิมหลังเดิมสนิทไม่มีชนหนัก บอดี้สวยเล่มเอกสารชุดโอนครบ สนใจไปดูทดลองขับกันได้นะครับ พิกัดดูรถอยู่สมุทรปราการครับสำโรง และยังมีบริการสไลด์ส่งถึงหน้าบ้านท่านด้วยครับ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม นัดดูรถทดลองขับสามารถติดต่อกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์ไลน์ในคลิปนี้ได้เลยนะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์ในคลิปนี้ได้เลย ตอนนี้เราก็รีวิวดูกันเรื่อยๆนะครับ ภายในยังสวยครับเกียร์ออโต้หน้าต่างไฟฟ้าเบาะยังสวย สียังชัด ลายยังชัดนะครับ ไม่ขาดไม่โทรมพร้อมใช้งานครับ ทั้งเบาะหน้าเบาะหลังนะครับ ระบบไฟติดครบ แผงสวิตช์ตัดลายไม้ด้วยครับ แผงสวิตช์แผง control กลาง ตัดลายไม้เกียร์ออโต้มีเครื่องเล่นเสียงให้ด้วย ห้องเครื่องสวยสะอาดเดิมๆ เจ้าของดูแลอย่างดี หน้าเดิมท้ายเดิมไม่มีชนหนัก สนใจก็สายตรงเข้าไปได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ